มาค่ะวันนี้มารีวิวเอ่อ อันนี้กันทาโร่นะคะ อันนี้ทาโร่รสเผ็ดมาก นะคะ มันจะมีแบบเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก แต่ที่เอามาคือ เผ็ดมากนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันว่ามันเป็นยังไง นะ ฉีกถุง น้องบางทีคนเรามันก็อยากกินอะไรเล่นๆหรือเปล่า นี่มันจะเกาะๆกันหน่อยนะ เพราะว่ามันมันมันจะเป็นคล้ายๆเหนียวน้ำจิ้มอ่ะ อืม อือฮึ รสชาติออกหวานหวาน จะว่าไปเหมือนน้ำจิ้มเอ่อ เหมือนน้ำจิ้มอะไรนะ ปลาหมึกบดอ่ะ เออ เหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกบด แต่ว่าปรุงมาพร้อมเรียบร้อย แต่จะกินง่ายกว่าปลาหมึกบดหน่อยเพราะว่า มันไม่เหนียวมาก <laughs> ทาโร่นะมันกินง่ายกว่า อืม อืมฮึ อืมฮึ
No, are you okay, Hello.
ส่วนตัวแล้วก็ชอบอยู่
Hello, little man.
แต่กินบ่อยก็ เนาะมันหวาน ตัดสินใจเอา อืม ส่วนตัวแล้วก็คือชอบอะ
Four days of
ความเผ็ด ความเผ็ดนะ ตอนแรกกินแล้วมันจะเหมือนเผ็ด เผ็ดกลางๆ แต่พอกินหมดถุงเผ็ดมาก <laughs> เผ็ดมากแบบว่า ต้องไปหาอะไรกินต่อ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะกินอันนี้ อย่ากินหลังกินข้าว เพราะเดี๋ยวมันจะหาอะไรกินต่อ <laughs> แก้เผ็ด เพราะว่า ถุงแรกอะ
Salmon crackers are good for you.
กินไปถุงถุงแรกที่เคยกินน่ะ กินไปแล้วต้องไปตามไปกิน เอ่อ ข้าวเหนียว
Mm,
<laughs> ข้าวเหนียวอะไรนะ
I told you I'm gonna eat.
ลืมไปแล้วข้าวเหนียวเผือกอะไรอย่างเงี้ยเออ อืม
You know how many cracker cheese?
อืม ส่วนตัวชอบมาก
I like cracker cheese like the salmon. Mm, I caught so many fish.
อาจจะเป็นเพราะคนเป็นคนชอบหวานนิดๆด้วยนะฮะ นี่นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบค่ะ ให้คะแนนค่ะ อืม มันเพลิน อืม อืม ไว้กินรอบต่อไป อืม จบแล้ว อย่างนี้นะคะ ชอบค่ะ อ่ะ ลองลองไปเอ่อซื้อมากินนะคะ
ไปกินมา เผ็ดมากอะ แต่อร่อยอะ ชอบเผ็ดมากก็แต่มันก็ยังกินได้อะมันอร่อยดี มันสนุกดี